สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามาแนะนำเหรียญที่ระลึกราคา หนึ่ง บาทนะคะ เป็นเหรียญหนึ่ง บาทครบ ยี่สิบห้า ปี องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือเขาเรียกกันว่าเหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ WHO นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นนิกเกิลนะคะ เป็นครบ ยี่สิบห้า ปี องค์การอนามัยโลก แล้วก็ลักษณะของเหรียญน่ะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาว เป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ ราคา หนึ่ง บาท ไม่ขัดเงานะคะ วงวงรอบนอกนะคะ ก็จะมีเฟืองนะคะ มีเฟืองจักรนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะคะ ลวดลายของเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะมีรูปของในหลวงนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาค่ะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านหน้านะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ทางด้านหลังกลางเหรียญมีรูปสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลกนะคะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า twenty-fifth anniversary เบื้องล่างของข้อความดังกล่าวมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่าง มีข้อความว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เบื้องล่างของข้อความดังกล่าวมีเลขบอกปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเลขไทยนะคะ และเลขบอกคริสตศักราชนะคะ เป็นเลขอาราบิกนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีเลขบอกราคานะคะ ว่า หนึ่ง บาท หนึ่ง แล้วก็ข้อความว่าบาทนะคะ แล้วก็วันครบรอบวาระนะคะ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก วันที่ประกาศใช้นะคะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก จำนวนการผลิต หนึ่ง ล้านเหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะ ราคา หนึ่ง บาทก็จริงนะคะ แต่ถ้าราคาที่ซื้อขายกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี่แบบราคาต่ำๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ